มีคนถามผมเยอะมากเกี่ยวกับเรื่องของการประกอบอัญมณีเนาะในบทที่ 12 นะครับผมบทที่ 12 การประกอบอัญมณีนะครับเราต้องไปอะไรยังไงบ้างนะครับผมบทที่ 12 นะเพื่อนๆโอเคนะครับอันดับแรกนะครับเพื่อนๆเห็นตรง map ตรงนี้เนาะ map ตรงนี้นะครับกดไปนะครับผมแล้วก็ไปคำว่าแผนที่โลกครับกดไปครับ แล้วก็ไปเมืองเริ่มต้นของเรานะครับเมืองนี้นะครับผมกดไปนะครับแล้วก็ warp กดจิ้มแผนที่อะไรก็ได้ครับผมแล้วเราให้เห็น PC ตรงนี้เห็นไหมมันจะเขียนว่า NPC ใช่ไหมครับเราเลื่อนดูเลยครับผม เลื่อนดูเลยเลื่อนดูเลยนะครับผม ทีเนี้ยมันก็จะมีมาบอกเห็นไหม ช่างฝีมือเรากดคำว่าช่างฝีมือไปครับกดไปครับชึบนะครับมันก็จะ warp ไปให้นะครับผม โอเคโอเค โอเคครับมันก็จะ warp เราสมมติเราฟาร์มจาก map ไหนแบบไหนอยู่ใช่ไหมมันก็จะพาไป ทีเนี้ยเวลาเราไปทำใช่ไหมครับ พอไปช่างฝีมือเสร็จปั๊บนะครับหน้าตามันจะเป็นแบบนี้อีช่างฝีมือโอเค ไม่ต้องทำอะไรครับผมมันจะเดินไปหาให้เองครับผมเห็นไหมตรงแผนที่ตรงนี้มันจะมีบอก NPC อยู่แล้วครับว่า NPC ของเราเราจะไปหาใครบ้างนะผม เราจะไปให้หาช่างฝีมือ ช่างฝีมือช่างฝีมือนี่ตรงนี้ ช่างฝีมือโอเค เดินไปเดินไปครับมันน่าจะมีสิทธิ์มันน่าจะมีของขี่ที่เร็วกว่านี้เนาะจริง <laughs> ผมไม่อยากได้กระต่ายเลยครับผม เห็นไหมมันก็จะเขียนคำว่าประกอบอัญมณีเรียบร้อยแล้วครับผมกดเข้าไปครับผมปุ๊บเนี่ยมันก็จะมีวัตถุดิบให้เราประกอบอัญมณีครับผมหลากหลายนะแต่ของผมไม่มีนะ สำหรับใครที่ ติดปัญหานี้นะครับผมสามารถทำวิธีผมได้น่าจะผ่านเลยนะครับผมหรือจะเป็นการถอดอัญมณีก็ได้บางสิ่งบางอย่างเรายัดไว้อย่างเงี้ยเพื่อนๆเรายัดอัญมณีไว้แบบเนี้ยนะครับเราสามารถถอดออกได้นะอย่างเงี้ยถอดออกถอดออกเนี่ยราคาที่เสียไปก็อยู่ที่700 บาทประมาณนี้เป็นต้นนะครับผมอันนี้คือ quest ของอัญมณีนะครับผม ประมาณนี้นะครับผมโอเคเดี๋ยวลงคลิปให้ก่อนเลย